ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
วันนี้ตื่นเต้นกันจริงๆนะครับตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกแล้วของครัวคุณต๋อยยก
ยกทัพ
ยกทัพ
งานจะจัดตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 22 สิงหาคมเลยนะครับที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับลานโปรโมชั่นชั้น G ครับ
รวมร้านเด็ดร้านดีร้านดังมากมายนะครับทั้งหวานคาวเหนือก็มาใต้ก็มาออกก็มาตกก็มาทุกทิศทั่วทิศทั่วไทยนะครับมารวมกันที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ
และยังมีครัวคุณต๋อย Selected อีกนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดหลังจากที่เราจัดรายการวันนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ
ครับ
ไปเลย
เราก็เดินทางไปเลยเจอกันแน่นอนนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวหนูบอกเขาให้เตรียมลานจอดฮอไว้ให้แล้ว
โอ้เยี่ยมมากนะครับฮอที่ว่านี่คล้ายๆตุ๊กๆนะท่านผู้ชมครับโอ้ยเราไปที่นั่นแน่นอนนะครับเจอกันวันนี้นะครับอย่า
โอ้โห
ครับ
พลาดเด็ดขาดนะครับเซ็นทรัลปิ่นเกล้าลานโปรโมชั่นชั้น G ครับ
ตอนนี้วัตถุดิบทั้งหมดจากทั่วประเทศที่เป็นครัวคุณต๋อยนะครับก็ไปรออยู่ที่นู่นแล้วทุกวันทุกครั้งที่เราจัดงานครัวคุณต๋อยยกทัพนะฮะจะมีครัวร้อนนะเราเรียกว่าครัวร้อนคือจะอยู่บริเวณด้านนอกพอเราทอดปรุงกันเสร็จใหม่ๆอย่างเงี้ยฮะก็จะลำเลียงเข้ามาแล้วก็เข้ามาในงานครัวคุณต๋อยยกทัพ
เขาเรียกว่าครัวร้อน
ครัว
ใช่
ไม่เป่าให้เย็นก่อนนะครับ
ร้อน เอ้ยไม่ใช่ดิเขาต้องไปผัดทอด
แหมนี่ยังดีผมกะเล่นว่าเขาไม่ติดแอร์เหรอ เห็นไหมฮะเราทำสดที่นั่นเลยนะครับไม่ได้เอามาจากร้านจากบ้านแล้วเอามาขายท่านทุกอย่างทำสดๆที่นั่นนะครับ
ครับ ครับ
แล้ววันนี้เราก็มีเรื่องราวที่เป็นเรื่องน่าภาคภูมิใจอีกเรื่องหนึ่งขนมซึ่งหายากมากๆนะฮะครับ
หนูเอาเนี่ยหนูเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกัน
เขาอาจจะตั้งชื่อเองก็ได้
อ๋อเหรอ
ใครจะไปรู้เดี๋ยวต้องมาถามว่าอะไรมันเป็นยังไงก่อน ท่านผู้ชมครับเวลาเราไปเที่ยวในแต่ละที่เราก็ต้องหาของอร่อยของดีที่นั่นทานถูกไหมฮะเราจึงได้จัดช่วงไม่กินถือว่าผิดขึ้นมา
ครับ
ครับ
และวันนี้ช่วงไม่กินถือว่าผิดของเราก็ไปกันที่จังหวัดระยองแล้วเรากล้าพูดได้ว่าถ้าไประยองแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิดร้านขนมนิ่มนวลป้าแมวอยู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับร้านหาง่ายนะครับอยู่หน้าเซเว่นตลาดวัดลุ่มหรือคุณจะไปซื้อที่บ้านป้าแมวก็ได้ชื่อว่าบ้านขนมนิ่มนวลปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยนะครับ
ถือว่า
ขนมนิ่มนวลเนี่ยเป็นขนมโบราณหาทานยากนะครับจะรู้จักกันดีในจังหวัดระยองนะครับป้าแมวและสามีคือคุณวิทูลเนี่ยช่วยกันสืบทอดต่อจากคุณแม่จากรุ่นสู่รุ่นปัจจุบันนี้ก็รวมๆ100 ปีแล้วนะฮะที่ร้านนะครับนอกจากจะมีขนมนิ่มนวลแล้วนะฮะเขายังมีข้าวตูโบราณแล้วก็มีหมูแนมที่หาทานยากอีกด้วย ถ้าคุณมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะแล้วมาร้านป้าแมวนะไม่กินขนมนิ่มนวลเนี่ยถือว่าผิด เคล็ดลับนะครับเขาอยู่ที่สูตรทั้งหมดเนี่ยดั้งเดิมหมดเลยและสืบทอดกันมาแบบไม่มีผิดเพี้ยนเลยต้องใช้แป้งถึง3ชนิดผสมกันนะครับนวดนานกว่า3ชั่วโมงเพื่อให้ได้ texture หรือว่ารสสัมผัสที่แบบเหนียวแล้วก็นุ่มเขาใช้มะพร้าวแก่ทึนทึกนะครับจากสวนเจ้าประจำปรุงรสด้วยเกลือแค่นิดหน่อยเองทำให้รสชาติไส้ขนมเนี่ยโดดเด่นยิ่งขึ้นและที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือกลิ่นหอมๆของข้าวคั่ว ที่ป้าแมวเนี่ยทำใหม่แบบวันต่อวันเลยลูกค้าก็จะได้ทั้งความหอมและความนุ่มละมุนตั้งแต่สัมผัสแรกที่เข้าปากเลยทีเดียวครับปัจจุบันนะครับมีสูตรหวานน้อยครับก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียวดำเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย ร้านขนมนิ่มนวลป้าแมวนะครับอยู่ในอำเภอเมืองนะครับถ้าที่บ้านขนมนิ่มนวลเนี่ยเขาเปิดตอน 10:30 นจนถึงบ่ายโมงจากนั้นเนี่ยถ้าไปตรงนั้นไม่ทันให้ไปที่ตลาดวัดลุ่มครับเขาจะเปิดตอนบ่าย 2:30 นจนถึง 6 โมงเย็นนะ 6:30 นนะครับปัจจุบันนี้สามารถส่งได้ทั่วประเทศแล้วแต่วันนี้มาส่งด้วยตัวเองในรายการเลยครับ
นี่เลยนะครับนี่ทั้งหมดนี่คือขนมนิ่มนวล
เรียนคุณผู้ชมตามตรงว่าหนูเพิ่งรู้จักขนมชนิดนี้นะครับผมแล้ววันนี้นะครับขนมมาเองไม่ได้คุณผู้ชมมาจากระยองนะครับที่ร้านนะครับนั่งอยู่ในสตูนี่ครับ
ครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้คือ
นี่ลูกอันนี้ลูกเมื่อสักครู่นี้ป้าแมวกับ
นี่ลูก
จ้า
สามี
ป้าแมวอยู่ในชุดสีเขียวนี่ป้าแมวกับ
นี่ป้าแมวแล้วก็มีลูกชายใช่ไหมใช่ไหม
นี่
ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่ลูกชายครับอันนี้สามีครับอันนี้สามี
ไม่ใช่ครับสามีฮะสามีฮะ ครับผม ขนมนี้มีความถ่ายทอดเขาเรียกอะไรสืบต่อกันมานี่ร่วม100 ปีแล้ว
ลอง โห
เดี๋ยว
ที่เขาพูดเดี๋ยวขอนิดเดียวครับกำลังจะพูดบอกคุณว่าไอเนี่ยที่แป้งที่พูดว่าใช้แป้ง3ชนิดแล้วทำท่านผู้ชมเชื่อไหมแป้งทั้งหลายเนี่ยเวลาทำอะไรก็ตามมันมีเคล็ดลับของมันอยู่การทำขนมนิ่มนวลได้เนี่ยเห็นไหมฮะ
หนูอยากถามว่า ครับ
กว่าจะเป็นอย่างนี้ได้นี่ผมโทษนะผมนะ มันสุดยอดจริงๆนะฮะ
มันต้องนวดแบบ
ดูดิเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
สีดำนี่คือเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ใช่ไหมครับป้าแมว
ใช่นี่จะเป็นสูตรหวานน้อย
ข้าวเหนียวดำกับไรซ์เบอร์รี่
ข้าวเหนียวดำ
ค่ะ
อันนี้จะหวานน้อย
สีดำจะหวานน้อย
เอาเหรอแล้วอันไหนหวานมาก
original จะเป็นสีนี้
โอเคโอเค
นี่
ใช่ค่ะ
โหอร่อยมาก
ดั้งเดิม
อร่อยมาก
ดั้งเดิมค่ะ
อร่อย ตัวไส้มันจะมีเค็มนิดๆนะเป็นเสน่ห์เลยอ่ะ
ไม่มีใครทำอีกแล้ว
อ่ะ
ไม่มีใครทำอีกแล้ว อร่อยจริงๆ
โหอร่อยจังเลยอ่ะ
คือ คุณผู้ชมไส้เขาจะแบบออกเค็มนิดๆนะฮะมาเจอกับแป้งที่มีรสชาติหวานหน่อยๆคือมันเข้ากันเลยอ่ะ
อันนี้คือขนมนิ่มนวลร้านป้าแมวนะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคุณผู้ชมครับขายอยู่ที่นั่นนะ
นี่ถ้ารู้จักก่อนนะนี่ได้ออกงานกับเราเลยเนี่ย
จริง
โอ้โหใช่ใช่ใช่
ไม่ได้พูดเล่นนี่ถ้าได้รู้จักก่อนนะแมวฉันเอาเธอไปออกครัวคุณต๋อยยกทัพเลยไม่ได้พูดเล่นนี่คือความ
ไม่เป็นไร อยากให้ได้กินอยากให้ได้กิน
อยากให้ได้กินนะอยากให้ท่านผู้ชมได้กินจริงๆอ่ะมันอร่อยจริงๆเลยแต่อย่างไรก็ตามในครัวคุณต๋อยยกทัพวันนี้จนถึงวันที่22
ใช่ โอ้โห
สิงหาคมที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าลานโปรโมชั่นชั้น G เรามีเมนูกว่า 400 เมนูครับ
ใช่ครับ
ที่รวบรวมกันอยู่ที่นั่นทั้งร้านเด็ดร้านดังเต็มไปหมดแล้วถ้าเกิดแมวเธอทำให้ฉันได้นะ ฉันจะเอาไปขายในงานด้วยเอาไหม เดี๋ยวก่อนต้องถามเขาซะก่อนว่าเอา
เออ
ต้อง
ไม่เอานะ
ใช่ใช่ selected selected
ถามว่าระยะเวลามัน
เอาไม่เอา selected เอาไหม
ต้อง ต้องมีเวลาเต็มตัวหน่อยค่ะคุณต๋อย
เนี่ยเห็นไหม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 ครับบอกแล้วไม่ใช่ของ
<laughs>
อาจจะ
หากินง่ายฉันถามว่าไปไหม
อยากจะไปค่ะ
นี่ โอเคเอาแค่นั้นก่อน
<laughs> อยากจะไปค่ะ
แค่นั้นก่อน
ให้มันมีใจซะก่อนให้มันมีใจ เรามีใจกับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
เขาก็พยายามจะมีใจกับเราแต่นี่แน่ๆถ้าเกิดไปที่ระยองได้กินของเขาอย่างแน่นอน
ต้องไปกินอ่ะ
ใช่ต้องครับพักตรงนี้สักครู่ผมพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ขนมจีนเส้นชัยยาน้ำซั่วไก่ครับ
นี่
นี่คือความสุดยอดของการทำงาน
หอมมากนะผมหอมสมุนไพรตลอด
คุณจะได้รสชาติของอารยธรรมของชาวอีสาน
ไม่กินเลยได้ไหมครับผม
ได้เดี๋ยวผมจะให้ใบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะให้ใบ
เอาใบเดียว
นั่นยืนต่อหน้าคุณนั่นแหละ
โหมันจะกินอิ่มไหม
ครัวคุณต๋อย